สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วครับวันนี้มาจัดให้ในส่วนของล้อเหมือนใหม่เลยฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าล้อมือสองวันนี้เน้นในส่วนของขอบสิบหกแล้วก็ขอบสิบแปดนะครับสิบแปด สามชุดสิบหก หนึ่งชุดนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของชุดแรกเลยดีกว่า โอ้โห นี่สวยงามขนาดไหนครับช่วงนี้กระแสในส่วนของอ่าสายดำมาแรงนะครับกระแสสายดำมาแรงนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของล้อ พี อี สามสิบเจ็ด นะครับงานของอ่า เอส พี พี นะ ล้อหน้า เก้าจุดห้า ครับล้อหลัง สิบจุดห้า ล้อห้ารู ห้ารูอ่าสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่นะฮะล้อเป็นในส่วนของล้อ มือสองทำสีแล้วก็จัดในส่วนของยางใหม่ นะยางใหม่เป็นในส่วนของโอ้โหบอกเลย Racing King ไม่มีตำหนิเลยแกะกล่องเลยอ่าแกะจากถุงใหม่ๆเลยในส่วนของยางนะฮะ เดี๋ยวดูคู่หน้าหน่อย อ่ะคู่หน้ามีในส่วนของอ่า อ่าล้อล้อเริ่มจากล้อก่อนเดี๋ยวคู่หน้ามีในส่วนของอ่าซ่อมในส่วนของอ่า รู้สึกจะเหมือนมีรอยสะกิดสะกิดเหมือนดุ้งมานิดนึงนะด้านหลังนะอ่าเหมือนซ่อมดุ้งมานิดนึงนะมีรอยซ่อมดุ้งมา เนี่ยอ่าซ่อมมานิดนึงวงหนึ่งเนี่ยวงนี้วงเดียวนะมีซ่อมมาเห็นเห็นรอยนิดนึงอ่า แล้วก็สีเดิมเป็นสีน้ำตาลนะแต่วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีทำเป็นสีดำเพราะว่ากระแสดำกำลังมาอ่า แล้วก็ตำหนิวงอื่นไม่มีอะไรนะฮะในส่วนของล้อนะเออซ่อมทำสีให้เหมือนใหม่เลยนะล้อดำติดติ๊กเกอร์แล้วก็เคลือบในส่วนของเคลือบเงาโอ้สวยกันเลยทีเดียวนะฮะล้อ เก้าจุดห้า หน้าตื้นหลังลึกนะฮะล้อตัวนี้นะยาง Racing King ยางใหม่ครับคู่หน้านะสองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด ปียี่สิบเอ็ดนะฮะปียางปียี่สิบเอ็ดนะ ในส่วนของยางเนี่ยเป็นยางชุดแน่นอนครับยางใหม่สี่เส้นเลยเดี๋ยวดูยางเอ้ยจริงใหม่จริงเปล่า อ้าวไม่จริงได้ไงเส้นสียังอยู่ฮะเอาดูเส้นที่สองหน่อย อ่า ในส่วนของล้อนะฮะ ล้อ ตอนนี้ล้อหลัง สิบจุดห้า ขนาดยางเท่าไหร่เอ่ย สามหนึ่งห้า สามศูนย์ อาร์ สิบแปด ปียี่สิบเอ็ดอ่าปียี่สิบเอ็ดเลยเส้นสีอยู่ครบในส่วนของ ยางนะอยู่ครบทุกเส้น ยางใหม่ปียี่สิบเอ็ดพูดง่ายๆยางใหม่เบิกแค่ยางก็ประมาณ สองหมื่น แล้วนะฮะชุดนี้นะอ่าเอาไปวันนี้ อย่าคิดมากนะเป็นล้อมือสอง ถือว่าเป็นล้อมือสองแล้วก็ยางใหม่นะชุดนี้ล้อพร้อมยางพร้อมจัดส่งนะครับเอาไปเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทพอครับว้าวนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทพอแล้วก็ในส่วนของ สองหมื่นห้าพัน บาทตจวเราจัดส่งฟรีนะฮะแล้วก็มีในส่วนของของแถมด้วยนะครับหรือมาที่ร้านก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับครอบเบรกนะครับหนึ่งคู่นะครับเลือกสีได้นะแล้วก็รถรุ่นใดที่ใช้ปลอกกันสั่นนะแถมไปด้วยนะครับหนึ่งคู่นะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยน็อตล้ออ่าน็อตล้อยี่สิบตัวเลยแล้วก็ฝากสติ๊กเกอร์สวยๆนะฮะฝากไปด้วยครับหนึ่งแผ่นนะตจวเราก็มีบริการจัดส่งแล้วก็ที่เห็นดำๆเงาๆอยู่แบบนี้นะครับปอกเลยขาดไม่ได้นี่ อ่ะกี่รอบก็ต้องโฆษณาครับเพราะว่าน้ำยาเขาดีจริงๆครับขัดทั้งล้อทั้งยางได้เงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะฮะเออดูในส่วนของโอขัดแล้วไม่ไม่เหนียวเนอะนะไม่ลื่นมือด้วยฮะเนี่ยโอ้โหขัดแล้วดำติดทนนานนะฮะบายตองเคนะบายก้องล้อซิ่งชลบุรีนะน้ำผลิตภัณฑ์ดูแลยางนะฮะ ตองเคนะอ่าเคลือบยางและพลาสติกนะครับ two in one นะครับสองในหนึ่งได้เลยนะฮะก็ในส่วนของอที่รีวิววันนี้นะครับจะมีในส่วนของของแถมชุดนี้นะเพราะว่าชุดอื่นจะเป็นในส่วนของ ล้อเดิมล้อเดิมเราก็จะมีในส่วนของ น้ำยา แล้วก็สติกเกอร์ไปให้นะฮะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวอีกสามชุดที่เหลือนะอ่าชุดนี้เป็นล้อเดิมครับล้อเดิมโอ้ยสวยมากเลยว่ะล้อเดิมอะ ล้อเดิมในส่วนของโตโยต้านะฮะล้อเดิมโตโยต้า ขออนุญาตทานน้ำนิดนึง <laughs> โตโยต้าวีโก้นะฮะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะดูสภาพล้อหน่อยดิห้ารูร้อยสิบสี่นะ ขอบสิบหก
รับน้องเพลงใหม่
โอ้โหล้อเหมือนใหม่เลยล้อโคตรสวยเลยบอกเลยลูกค้าอันนี้เป็นในส่วนของล้อเดิมนะล้อเดิมเดี๋ยวดูสี่วงเลยเป็นไงสี่วง เฮ้ยล้อสวยมากว่ะชุดนี้นะฝาโครงฝาครอบอะไรอยู่หมดนะอยู่ครบนะสีเดิมนะเออรถในส่วนของลูกค้าสอบถามมาแล้วเบื้องต้นบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะคันนี้นะอ่าส่วนมากเป็นเน้นไปสายจอดนะแล้วก็รัดยางวันนี้นะ รัดยางเป็นดันหลอบเลยครับโอ้โหสภาพดอกยางเหลือๆนะฮะดันหลอบขนาดยาง สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะสองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกอ่าก็เป็นในส่วนของกึ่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 งลุยเลยนะฮะก็ดอกยาง เอ ที นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในสองดอกยางนะฮะปีอะไรเอ่ยตากล้อง
เก้า
ปีสิบเก้า อ่าไปดูดอกยางหน่อยดิดอกยาง
ยางก็บอกเลย
สวยทุกเส้นนะดอกยางเออดอกยางสวยทุกเส้นโอ้โหดูดิเออสวยจริงๆนะในส่วนของดอกยางนะเออเส้นที่สองเป็นไงเส้นที่สอง อ่าเส้นที่สองก็สวยนะเส้นที่สามเป็นไงเอ่ยให้ดูทั้งสามเส้นเลยอันนี้จะเป็นล้อเดิมนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยได้ชุดนี้ไปโคตรคุ้มนะเอาไปคุ้มๆเลย เอาไปคุ้มๆเลยเอาไปคุ้มๆเลยนะฮะ อ่าโอเคก็จะมีในส่วนของอ่า กินนิดๆหน่อยๆนะครับคู่คู่หน้านะล้อกินนิดๆหน่อยแต่ดอกขนาดนี้บอกบอกเลยเอาไปใช้งานบ้านนอกเราก็ สามสี่ ปีสบายนะอ่าเข้าไร่เข้าสวนหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหข้ามไปข้ามมาวันละยี่สิบ สามสิบโลหรือห้าสิบโลอย่างเงี้ยสบายนะสภาพนี้สาม สามสี่ปีเนี่ยสบายเลยก็เอาไปพร้อมใช้งานเลย ล้อพร้อมยางพร้อมจัดส่งนะสติกเกอร์น้ำยาขัดยางนะครับเอาไปเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับชุดนี้นะอ่าเดิมๆนานๆมาทีนะในส่วนของล้อเดิมวีโก้นะอ่ะเอาไปเลยถูกๆเลย เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับนี่ เดี๋ยวมาตามต่อขอบสิบแปดอีกสองชุดครับนี่ในส่วนของล้อตัวนี้อ่ามีคนสอบถามเข้ามาอยู่นะตัวนี้นะใครที่สนใจนะขอบสิบแปด Wildtrak นะตัวใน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 ส่วนของขอบสิบแปดชุดนี้เป็นล้อเดิมอ่า Ford Wildtrak เออ น่าจะใช่นะ Ford Wildtrak นะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าผิดยังไงก็ขออภัยนะใครที่รู้จริงก็ทักมาในส่วนของอ่าคอมเมนต์มาได้นะเออแต่เป็นขอบสิบแปดของล้อเดิมติดรถของ Ford นะฮะวันนี้ล้อกว้างอ่า เจ็ดจุดห้า นิ้วนะฮะล้อเดิมๆนะครับไม่มีรอยเลยนะเออในส่วนของไม่มีรอยแต่มีเกลือบ้างนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวดูในส่วนของสี่วงหน่อยเป็นไงตากล้อง อ่ามีเกลือบ้างนิดๆหน่อยดูสภาพหน่อยสี่วง อ่า นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยววงที่สามหน่อย อ่าวงที่สี่เป็นไง อ่าผมถือว่าสวยนะสภาพล้อนะสวยนะ อ่าสวยเหมือนใหม่เลย จะชั่งโลก็เสียดายนะฮะชั่งโลก็ปาไป สามสี่ พันแล้วนะล้อนะแต่วันนี้ที่ไม่ชั่งโลเพราะว่ายางมันสวยนะคุณลูกค้านะเดี๋ยวยางมันสวยนะวันนี้คู่ยางในส่วนของบิดโตนด้วยนะฮะบิดโตนสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปียางปีอะไรเอ่ย ไปปลายปีสิบแปดนะฮะอ่าไปปลายปีสิบแปดลงพื้นก็น่าจะประมาณปีสิบเก้านะต้นต้นปีนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของดอกยางครับ
ดอกยางนี่โคตรสวย
โอ้ดอกยางโคตรสวยนะเหลือๆนะคุณลูกค้านะ เอฟ ซี ดูอ่ะซูมใกล้ๆหน่อยตากล้องโอ้โหดอกยางโอ้โห เหลือๆนะเออไหนดูในส่วนของสี่เส้นหน่อยซิเป็นไงดูทุกเส้นเลยแก้มยางสวยนะคุณลูกค้านะสวยทุกเส้นเลยอ่าเดี๋ยวดูดอกยางหน่อยให้ดูทุกเส้นเลยอ่าดอกยาง อ่า เป็นไงเส้นที่สามโอ้โหเหลือๆนะวิ่งได้อีกสองปีสบายๆอ่าสวยทุกเส้นเลย เส้นที่สี่เป็นไง
สวยเหมือนกันโคตรสวยนะยางสองชุด
อ้าว สวยทั้งล้อแล้วก็ยางนะครับสภาพแบบพร้อมใช้งานเลยนะเอาไปใช้ในส่วนของอ่าไปใส่ในส่วนของอ่า อิซูซุได้นะคันนี้อิซูซุได้ใส่ได้นะรถรุ่นอื่นๆใส่ได้นะฮะอิซูซุมิตซูนะฮะมิตซูใส่ได้นะฮะอ่าเอาไปถูกๆเลยครับล้อพร้อมยางชุดนี้ครับ เก้าพัน บาทพอครับ เก้าพัน บาทพร้อมจัดส่งนะพร้อมของแถมนะมาที่นี่รับเทิร์นนะใครที่ใช้ลายอื่นๆอยู่อยากจะกลับมาเป็นเดิมหรืออยากจะในส่วนของล้อเดิมที่มันใช้อยู่มันเก่านะครับอยากจะอัปเกรดมาเป็นตัวนี้เราก็รับเทิร์นนะจาก เก้าพัน ก็ราคาก็จะลงอีกนะอ่าเดี๋ยวตามต่อ อีกหนึ่งชุดครับในส่วนของรถกระบะยอดนิยมของเมืองไทยอีกหนึ่งค่ายเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้า Toyota นะฮะตัวนี้เป็นล้อในส่วนของล้อเดิมนะครับถอดจาก Fortuner นะครับชุดนี้นะขอบสิบแปดล้อเดิมนะฮะอ่าสภาพล้อสี่วงนะครับสวยเหมือนใหม่เลยล้อกว้าง เจ็ดจุดห้า เหมือนกันครับเดี๋ยวดูในส่วนของวงแรก ไม่มีรอย นะไม่มีรอย ไม่มีรอยเลยนะฮะบอกเลยไม่มีรอยเลยอ่าวงที่สองเป็นไงไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลย วงที่สองก็ไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะฮะอ่าเกลือบ้างนิดๆหน่อยๆนะตามขอบวงที่สามก็ไม่มีรอยครับอ่าสวยวันสวยคืนในชุดนี้ <laughs> ก็จะมีในส่วนของอ่า อ่าวงนี้นะครับที่มีในส่วนของอ่า รู้สึกจะเบียดมานิดนึงนะอ่าเบียดมานิดนึงดูจากลักษณะของยางตรงนี้นะยางยางก็ อ่ามีรอยนิดๆนะตรงนี้นะอ่านิดๆมีเท่านี้เองนะรอยรู้สึกจะรอยเบียดฟุตบาทนะถ้าลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวกลับเข้าในได้นะแต่วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งบุรีให้เห็นตำหนิจะๆเลยอ่าอ่าโอเคก็จะประมาณนี้แต่ส่วนส่วนมากไม่มีปัญหาครับแค่รอยเบียดนิดหน่อยนะอ่าเอาไปถูกๆเลยนะครับสำหรับใครที่รับตำหนิตรงนี้ได้ที่มันมีเบียดล้อหนึ่งนะอ่าส่วนของยาง วันนี้เป็นยางบิดโตน <coughs> บิดโตน ขนาดเท่าไหร่เอ่ยบิดโตน
สองหกห้าหกสิบแปด
สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะฮะ ปีอะไรเอ่ย อ่าโหปีสิบเจ็ดจริงปะเนี่ยดูดอกดิ ปลายปีหนึ่งเจ็ดนะฮะ <coughs> สี่ห้าหนึ่งเจ็ดครับดูสภาพดอกยางครับเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ออกยากก็สวย
เฮ้ยสิบเจ็ดจริงปะเนี่ยปีเนี่ยโหโม้ปะเนี่ยเฮ้ยตะกล้องโม้ปะเนี่ยปีสิบเจ็ดเอาดูปีอีกทีดิ ปลายปีหนึ่งเจ็ดนะฮะสี่ห้าหนึ่งเจ็ดดูสภาพดอกยางฮะ โอ้โห โคตรสวยอ่ะดูดิดูดูจริงๆนะคุณผู้ชมนะอ่าสภาพดอกยางนะโอ้โหโคตรสวยอ่ะอ่าคือดีอ่ะทั้งหน้าทั้งหลังไม่มีกินเลยนะนอกในไม่มีกินเลยแล้วอีกสามเส้นที่เหลือเป็นไงตะกล้อง
สามเส้นที่เหลือนี่เหมือนกันเลย
อ่าสามเส้นที่เหลือนี่เหมือนกันเลยนะฮะอ่าเส้นที่อ่าสามเป็นไงเอ่ย
สวยเหมือนกัน
อ่าหน้าหลังไม่มีกินเลยครับนอกในไม่มีกินเลยเส้นที่สี่
สวยเหมือนกัน
อ่าสวยสวยสี่เส้นเลยอ่าถ้าลูกค้าในส่วนของอ่าตำหนิตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบตำหนิที่เราเห็นเบียดตรงนี้ผมสามารถกลับกลับในส่วนของอ่าหน้ายางตรงเนี้ยอ่าเข้าไปในส่วนของเอาฝั่งเนี้ยออกมาได้นะฮะแต่อย่างนี้คือเรา turn ลูกค้ามาแบบนี้เลยนะอ่าเรา turn มาแบบนี้เลย ไม่มีไม่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะโดนนิดหน่อยเองนะเดี๋ยวเรากลับมาไว้ด้านในก็จะไม่เห็นตำหนิแล้วนะอ่าอันนี้ที่ผมไม่ ไม่กลับเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าเห็นตำหนินะรับได้ค่อยซื้อนะฮะถูกใจก็ซื้อแต่ร้านก้องล้อซิ่งรีมองแล้วว่ามันไม่มีผลต่อการใช้งานนะแค่บาดแก้มนิดๆหน่อยๆเกิดจากการที่อ่ายูเทิร์นหรือว่าเราอ่าขับรถไปชิดฟุตบาทเกินนะมันก็เลยเกิดรอยเบียดนิดนึงนะก็เอาไปถูกเลยล้อพร้อมยางชุดนี้เอาไปเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว เก้าพัน บาทพร้อมจะส่ง น้ำยาสติกเกอร์แถมไปด้วยนะฮะใครที่อยู่ใกล้ก็รีบมาดูได้เลยครับได้ชุดนี้ไปโอ้โหโคตรเหมือนใหม่นะล้อเทิร์น ลงอีกนะ เก้าพัน บาท เก้าพัน บาทแล้วก็ เจ็ดพัน นะอ่า เจ็ดพัน ในส่วนของล้อเดิมห้ารูนะครับมีน็อตเดิมให้ทุกชุดนะฮะแล้วก็ชุดที่เห็นรีวิวอยู่ตรงนี้บอกเลยชุดเทพแน่นอนครับชุดนี้ที่รีวิวอยู่ก็เป็นล้อมือสองนะแต่ทำสีเหมือนใหม่เลยแล้วก็จัดจัดยางในส่วนของอ่ายาง Racing King นะสายเทพสายทางรู้ดีนะครับสำหรับอ่ายาง Racing King นะบอกเลยนะสุดนะชุดนี้ ซื้อยางก็ สองหมื่น แล้วเหมือนได้ในส่วนของล้อ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับเอาไปทำสีก็ สามพัน แล้วนะคุณลูกค้านะอันนี้ทำสีให้ไร้ตำหนิเลยก็ฝากไปด้วยนะใครที่อยากได้ในส่วนของล้อที่รีวิววันนี้รีบทักมาเลยนะครับช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะฮะก็บางทรายพิกัดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับยังเยื้องขนส่ง ชลบุรีนะครับต่อไปกับขี่นะมาไม่ถูกก็ Google Map มาได้ครับพิมพ์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเป็นภาษาไทยเลยนะฮะมาง่ายนิดเดียวติดเส้นสุขุมวิทขาออกชลบุรีมุ่งหน้ากทมสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับล้อที่รีวิววันนี้สี่ชุดนะครับสวยๆเลยนะปลายปลายก้องล้อซิ่งชลบุรีฝากด้วยครับสวัสดีครับหล่อทันสงกรานต์แน่นอนครับ